แขนของคุณลินิน
ฉัน โดนหนามกอไผ่บาดอะ
โอ้ยตายจริง
ช้างมันไล่ฉันเข้าไปในกอไผ่
น่ากลัวจังเลยค่ะแล้วมีใครเข้ามาช่วยไหมคะ
เขาไง
เขา
ทินภัทร ฉันเจอเขา
เมื่อเช้า ปรางไปหาคุณลินิน
เธอเจอเขา
ค่ะ แต่ว่า
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเจอฉัน
ปรางต้องขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้ไปดูแลคุณลินิน
ปราง อย่าโทษตัวเองเลย ฉันขอบใจเธอมากนะ ที่พยายามปกป้องฉัน
ปกป้องเหรอคะ
วันนี้เธอมาหาฉัน ฉันอยู่ที่นั่น
แต่ว่า
ฉันได้ยินทุกคำที่เธอพูด ที่เธอปกป้องฉัน แล้วก็ทุกคำที่เขาพูด ที่เขาด่าทอฉัน
โธ่ คุณลินิน
ฉันทำอะไรผิดอะปาง ฉันทำอะไรผิด เขาถึงได้เกลียดฉันมากมายขนาดนี้
พี่ทินเขาเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดเหรอ เข้าใจผิดอะไรอะ ฉันไม่เข้าใจอะ เธอก็รู้ใช่ไหม แต่เธอไม่บอกฉัน
คือปราง
ไม่เป็นไร ฉันไม่บังคับเธอหรอก แล้วนี่เธอตัดสินใจเรื่องแม็กได้หรือยัง
ปราง เพิ่งตัดสินใจอะค่ะ
เธอไม่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันก็ได้นะ กลับไปอยู่กับแม่ก็ได้
แต่ว่าคุณลินิน
ฉันโตมากับกองขยะที่มันเน่าเหม็น ฉันอยู่คนเดียวได้ กลับไปดูแลลูกของเธอ หรือว่า ถ้าเธอยังไม่มั่นใจในตัวแม่ของเธอ เธอจะอยู่ที่นี่ อยากทำมาหากินอะไร อยากทำกิจการอะไร ฉันจะสนับสนุนเธอเต็มที่
ปรางขอบคุณนะคะ ที่เมตตาปราง เรื่องแม่กับเรื่องงานปรางจะรีบตัดสินใจ ส่วนเรื่อง คุณแม็ก ปรางตัดสินใจแล้ว ปรางจะเลิกกับเขาค่ะ
ฉันดีใจนะ เธอเป็นคนเดียวในโลก ที่เข้าใจฉัน มีไมตรีต่อฉัน จริงใจกับฉัน
Bugaboo Inter